สวัสดีครับวันนี้บ้านสวนปันฝันจะพามาชม สระน้ำนะครับหลังจากที่ โค่นยางลงไปห้าไร่นะครับเพื่อขุดสระน้ำขึ้นมานะครับตอนนี้ก็มีน้ำแล้วนะครับหลังจากที่ผ่านไปประมาณหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับผมก็มาดูกันเลยนะครับนี่นะครับ น้ำก็ขึ้นมาประมาณ เกือบเต็มสระแล้วนะครับผม สำหรับรอบๆสระน้ำนะครับของเรานะครับผมก็จะมีมะพร้าวนะครับเป็นมะพร้าว น้ำหอมนะครับรอบๆสระเลยนะครับ สังเกตได้ว่าจะปลูกไว้รอบเลยนะครับรอบสระ นู่นครับ จะอยู่รอบๆสระเลยนะครับเป็นมะพร้าวน้ำหอมนะครับผม และ นอกจากมะพร้าวน้ำหอมแล้วนะครับก็ หลังจากนี้นะครับ ก็จะมี ปลูก ต้นไม้นะครับ สำหรับต้นไม้ที่คาดว่าน่าจะปลูกก็จะเป็นพวก ตะเคียนทองและก็ ต้น จำปาทองพวกนี้นะครับเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับผมไว้รอบๆสระนะครับ ครับผม สังเกตได้ว่าจะมีกองดินนะครับมามาเลยนะครับเป็น ตอนนี้ก็ มีอยู่สองกองนะครับสำหรับกองนู้นก็จะเหลือแค่ครึ่งนึงแล้วนะครับก็นำออกไปบ้างแล้วนะครับผม เมื่อเรานำกองดินออกทั้งหมดนะครับ ก็จะเริ่มปลูกต้นไม้พืชผักได้เยอะนะครับเป็นเนื้อที่ประมาณเป็น ไร่สองไร่เลยนะครับสำหรับที่กองดินไว้นะครับผม ครับระบบการจัดการน้ำครับของแปลงนี้ก็จะใช้ใน สวนทุเรียนเป็นหลักนะครับ จาก คลิปก่อนหน้านี้นะครับก็จะเห็นว่ามีสวนทุเรียนของผมนะครับนี่นะครับ จะจัดการไว้เพื่อใช้ในสวนทุเรียนนะครับน้ำที่ขุดไว้นะครับผม ก็ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศรอบๆนะครับรอบๆสระนะครับ ในสระนะครับในสระน้ำแห่งนี้นะครับก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับซึ่งนำมาจาก เกษตรอำเภอนะครับเพราะผมเข้าร่วมโครงการของห้าประสานนะครับห้าโครงการห้าประสานของ อำเภอท่าฉางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เป็นโครงการของเกษตรนะครับ ต้นนี้เป็นต้นสะเดาเทียมนะครับใช่ไหม สะเดาเทียมครับผม มีพริกด้วยนะครับรอบขึ้นเองนะครับพริกไม่ได้ปลูกนะครับมันขึ้นเองนะครับ นี่ครับก็จะปลูกต้นไม้ดอกไม้นะครับ ไว้รอบๆสระเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับของสระ บรรยากาศรอบๆนะครับนี่เป็นมะเขืออ้อร้อนะครับ ไม่ได้ปลูกนะครับมันขึ้นเองนะครับมีลูกแล้ว ครับ สำหรับในสระนะครับ ก็จะมีปลาหลากหลายชนิดนะครับ อย่างเช่นปลาสวายนะครับที่ลงไป แล้วก็ปลาพวง ปลาดุกนะครับ ผมก็จะจะปล่อยลงไปผสมกันเลยนะครับ ให้ใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะครับ ผม ยังไม่ได้ให้อาหารมากมายนะครับ แค่ ให้วันละครั้งนะครับ ตอนเย็นนะครับ ผม ตอนนี้ถ้าปล่อยลงไปนับรวมๆกันแล้วก็เกือบ ห้าหมื่นตัวแล้วนะครับ ที่ลงไปในสระนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็มันจะกินกันเองด้วยนะครับ ผมสำหรับปลานะครับ ที่ปล่อยลงไปนะครับ ก็ปล่อยเป็นตามธรรมชาติไปนะครับ นี่นะครับ ก็น่าจะเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ น้ำ สำหรับปีนี้ถ้าหากฝนยังตก แล้วก็พายุยังเข้าอยู่ต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ผมคาดว่าไม่เกินสามเดือนนะครับ ก็จะเต็มนะครับสำหรับวันนี้ช่องบ้านสวนปันฝันก็ ขอจบการพามา ชมสระน้ำนะครับ หลังจากที่ ขุดไว้เป็นประมาณหนึ่งปีนะครับ ก็มีน้ำอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไปใช้ในการเกษตรของ บ้านสวนปันฝันของเราได้นะครับ และอีกอย่างยังสามารถ ไว้ให้ชาวบ้านใช้ได้อีกด้วยนะครับ เพราะว่า พื้นที่ของผมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบกว่าไร่นะครับสำหรับแปลงนี้สำหรับน้ำประมาณสามไร่นะครับ สามารถแบ่งปันให้เพื่อนบ้านได้ด้วยนะครับ ไว้ใช้ไว้ บริโภคอุปโภคบริโภคนะครับ ผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของทางช่องบ้านสวนปันฝันของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ